นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นพ่อพันธุ์ที่ประจำฟาร์มคุ้มเพ็ชร์รีสอร์ทเขาชื่อนะครับจำไม่ดีนะครับเขาชื่อ เจ้าเก้าสยาม เป็นสายเลือดของเจ้าก้องสยาม สายพันธุ์แก้วฟ้า ครับผม นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเป็นพ่อพันธุ์ที่ประจำฟาร์มคุ้มเพ็ชร์รีสอร์ทเขาชื่อนะครับจำไม่ดีนะครับเขาชื่อ เจ้าเก้าสยาม เป็นสายเลือดของเจ้าก้องสยาม สายพันธุ์แก้วฟ้า ครับผม
เขาเป็นลูกของ ตัวนี้เป็นลูกของใครครับตัวนี้
เป็นลูกของก้องสยามครับ
ตัวนี้คือเป็นลูกก้องสยามนะครับตัวนี้นะครับผลงานของเจ้าก้องสยาม
ครับผม ครับ ใช่ถูกต้องครับ
แล้วก็คือจะบอกพี่น้องว่าตัวเนี้ย ลักษณะที่สจเห็นเด่นๆคืออะไรครับ
คือกระดูกแล้วก็เนื้อหนังและก็บานเข่าครับ แล้วก็ตูดเต็มแล้วก็ลึกครับลึกมาก พี่น้องลองดูแล้วกันครับเนี่ย
กระดูกใหญ่นะ
กระดูกใหญ่ครับกระดูกใหญ่
กระดูกใหญ่
เป็นฝายยักษ์เป็นเป็น
เนื้อเต็ม
เลือดเต็มแล้วก็เป็นฝายยักษ์มองแล้วเป็นฝายพันยักษ์ครับว่าดูเลยครับเนี่ย
ก็เลยว่ากระดูกกระดูกใหญ่แน่นอนอยู่แล้ว
ใจแน่นอน
แต่ว่า มีเนื้อนะ
มีเนื้อมีเนื้อครับมีเนื้อดูตูดดิครับดูตูด
ที่อายุน้องเนี่ยก็ยังน้อยอยู่นะครับเนี่ย
ครับ อายุเขาประมาณสิบแปดเดือนครับ
นี่นะครับพี่น้องแต่ว่าโครงสร้างมาดีครับ
โครงสร้างมาดีครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็เราทางเรานี่ก็เปิดแบ่งนะครับเปิดแบ่ง
นี่นะครับก็คือใครที่สนใจสายเผือก
สายเผือกที่จะไปพัฒนากลุ่มฝูง
จะบอกพี่น้องเนี่ยว่าตัวนี้เนี่ย กระดูกใหญ่นะพี่น้อง
ครับใช่
แล้วก็เนื้อเยอะ
เนื้อเยอะ
ถ้าไปคุมฝูงเนี่ยแล้วสบายเลย
ครับผม
และสองเนี่ยก็คือ สายเผือกถ้าอยู่ตามโรงแรมอยู่ตามอะไรเนี่ยก็ถือว่าเป็น
สิริมงคลครับครับใช่ถูกต้องครับถูกต้องครับ
signature อย่างนะ ควายเผือกก็จะเป็นควายที่นักท่องเที่ยวมาเห็นเนี่ยก็จะเป็นควายงามนะ
เขามีครับเขามีเสน่ห์ในตัวเหรอครับ
แต่ว่าถ้าเอาไปคุมฝูงพี่น้องเนี่ยก็คือสบายเลยนะ
ครับผมใช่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 
จอ โดยน้องเนี่ยเป็นพันธุกรรมที่ ชัดเจน
ชัดเจน
ตัวนี้นี่สจก็นำเข้ามานะ
นำเข้ามาครับ
เราจะมองดูด้วยเสน่ห์นะ
ครับผมชอบเสน่ห์ชอบเนื้อหนังเขาครับเนื้อหนังและกระดูก
แต่ว่าถ้าเผื่อพี่น้องคนไหนที่สนใจพ่อพันธุ์
ครับ
เกรดพรีเมียม
เกรดพรีเมียมก็
เราพอชัดเจนสายแก้วฟ้า
ครับติดต่อผมมาได้ครับก็เปิดแบ่งกันแล้วครับให้พี่น้องเกษตรกรได้ไปพัฒนาครับผม
ก็คือเป็นราคาปัจจุบันเนี่ย
ปัจจุบันก็ผมขายผมก็เปิดในราคาสามขีดกว่าครับ ไม่ได้แพงเพื่อ
ก็มาดูตัวจริงกันก่อนเนาะ
ครับต้องต้องมาดูตัวจริงครับทั้งนี้ทั้งนั้นคืออยากให้มาดูตัวจริงก่อนที่คุ้มเพชรฟาร์มครับ
จริงก็ก่อนเพราะว่า แล้วเรื่องราคาเดี๋ยวค่อยมาคุยกันไม่ยาก
ได้ได้ได้ไม่ยากไม่ยากครับมัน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 เรื่องปลายเหตุและง่ายง่ายสำหรับผมง่ายครับ
ก็เชิญพี่น้องมากินกาแฟ
ครับ
ผ่านเพชรบุรีก็ลองมาดูการพัฒนาการนะครับใช่ไหม
ครับ ครับผม
นี่นะครับจะบอกพี่น้องก่อนตอนนี้คือหนาลึก
ลึก
แล้วเรื่องเนื้อนี่โอ้โหมาเต็ม
โอ้โห ก็ประมาณการคิดว่าตอนนี้อายุเขาขนาดนี้ว่าน่าจะหกร้อยโลได้แน่นอน ครับ เราหนาครับก็ดูนะครับเดี๋ยวก็ลองดูเดินดูขา
นี่ก็เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ
นะครับผม
สจเลี้ยงเลี้ยงคนเดียวนะที่บอกก่อน
เลี้ยงคนเดียวครับสิบห้าตัวเลี้ยงคนเดียวตอนนี้
ก็เลยบอกเลยต้องบอกว่าต้องเลี้ยงเลี้ยงแบบบ้านๆเพราะไปไปยัดไม่ไหว
บ้าน ยัดไม่ไหวทำตัวไม่ไหวครับตื่นเช้าก็ให้หญ้าให้ฟาง นี่ อย่างอย่างที่เห็นนี่แหละครับ แล้วก็เดินแข้งขาเขาดีครับไม่มีแกว่งไม่มีอะไรหางยาวมาก จะดูหางดูหาง
หน้าอกหน้าอกใหญ่มากนะ
ครับหน้าอกใหญ่มากดูหางดิครับนะหางเขายาวมากเลย
นี่ครับก็คือ พี่น้องคนไหนที่อยากเอาไปพัฒนานะ
ครับผมได้ใช่
ถือว่าเป็นเกรดพรีเมียมนะพี่น้องแล้วก็เหล่าคอชัดเจน
ก็ติดต่อผมมาแล้วครับราคาไม่ใช่ปัญหาครับปัญหาว่าเราต้องดูตัวจริงแล้วก็ชอบก่อนขั้นแรก
กับสายแก้วฟ้านะครับ เจ้าก้องสยามครับพ่อพ่อเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นควายยักษ์นะ
ยักษ์ปลายักษ์ใช่ ปลายักษ์
นี่ก็ไม่หนีพ่อเลยนะ
ครับ ผมว่าเขาล่ำบึกเลย
จะบอกว่า เหมือนพ่อเลยนะ
ครับผมเหมือนพ่อเหมือนพ่อคือดูไม่ต้องบอกเลยเอกสารชัดเจน
เปิดราคาไม่แรงนะครับพี่น้อง
ครับผมครับ
ถือว่าเป็นพ่อคุมฝูงนี่สบายเลย
ครับ
สำหรับพี่น้องคนสนใจสายเผือกนะ
ครับสายเผือกครับใช่สายเผือก
เผือก โครงสร้างนะครับ
คือทั้งนี้ทั้งนั้นอยากให้มาดูตัวจริงนะครับอยากให้มาดูตัวจริง ได้เห็นได้ดูได้เห็นกับตาแล้วก็มันจับต้องได้มาดูเนื้อหนัง ครับผม
เดี๋ยวขอจอฝาก น้องหน่อยครับ ฝากน้องหน่อยฝากชื่อน้องหน่อย
อ๋อ อ๋อครับตัวนี้ก็ชื่อเจ้า ก้าวสยามครับเป็นลูกของก้องสยามนะครับก้าวสยาม
เผื่อพี่น้องคนไหนสนใจนะครับ
เป็นพ่อพันธุ์อีกตัวที่ผมก็ หมายมั่นปั้นมือ
ก็ติดต่อท่านสจได้
ครับ
ท่านสจฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เก้า แปด เก้า สี่ ห้าครับศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เก้า แปด เก้า สี่ ห้าครับผม เจ้าโชคดีครับเป็นลูกของโชคกระบีครับผมพ่อพันธุ์ของนายหัวเชษนี่คือลูกลูกเขาครับ โชคโชคโชคดีครับเจ้าโชคดี
บอกพี่น้องก่อนครับตัวนี้คือผลงานของเจ้าโชคกระบี่เนาะ
ใช่ผลงานของเจ้าโชคกระบีและเขาก็เป็นดีกรีแชมป์ของภาคใต้แล้วก็แชมป์ที่ราชบุรีขวัญแท้หนึ่งคู่ครับที่ราชบุรีครับ
ตัวนี้คือพันธุกรรมของเจ้าโชคกระบี่นะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
ตอนนี้สจก็แบ่งปันนะครับ
แบ่งปันให้ พี่ๆน้องๆที่สนใจในในสายพันธุ์แล้วก็เอาไปพัฒนาต่อครับผมครับ
เจ้าโชคกระบี่นี่ข้อดีของเขานะครับคือโครงสร้างที่ดีนะครับ
โครงสร้างที่ดีแล้วก็เนื้อหนังแล้วก็หลอมตัวยาวเข่าเปิด ถึงจะไม่ใหญ่มากแต่ก็โอเค
ถ้าเป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงตอนนี้ก็คือสามารถผสมได้เลย
ผสมได้เลยครับที่นี่ก็มีลูกเขาหลายตัวครับผลงานมี
แล้วน้องอยากให้ดู ความยาวเขาเขานะครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวสจหันด้านยาวน้องหน่อยครับ
ด้านยาวเอาเชิญแล้วครับเชิญดูด้านยาวครับ
นี่นะครับ นี่นะครับ ลำตัวที่ยาวมากนะ
ยาวมากครับถูกต้อง
นี่นะครับพี่น้องที่สนใจสายโชคกระบี่นะครับ
ครับผมครับ
แล้วก็สจก็เปิดที่ราคาไม่แรงด้วยนะครับเนี่ยนะครับ
ไม่แรงครับผมเปิดใน
สองขีดกว่าๆนี่
สองขีดกว่าถูกต้องครับถูกต้องครับและเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เก้า แปด เก้า สี่ ห้าครับผม
นี่นะครับใครที่สนใจพันธุกรรมสามารถที่จะเอาไปคุมฝูงได้เลยนะ
ได้เลยครับถูกต้องครับ
เนี่ยครับเอาไปรับผสมได้เลย
ได้เลยครับ
สามารถไปหาตังค์ได้เลยนะ
ได้ใช่ใช่
นี่นะครับ สายโชคกระบี่นะครับ
แล้วเขาก็นิ่งมากเลยครับเขานิ่งเพราะฝ่ายสายประกวดนะครับเขาเคยได้แชมป์ได้อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้สจฝาก ที่อยู่เบอร์โทรนะครับช่องทางติดต่อ
ครับผม ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เก้า แปด เก้า สี่ ห้า ครับ ผมสามารถนุชอองครับหรือหรือไม่มาแวะเวียนมาที่จังหวัดเพชรบุรี เชิญได้ที่คุ้มเพ็ชร์รีสอร์ทครับ
มาเดี๋ยวถ่ายรูป
ครับทางคุ้มเพ็ชร์รีสอร์ทแอนด์ฟาร์มขอฝากไว้ด้วยนะครับถ้าพรรคพวกพี่น้อง ชาวฝ่ายหรือคนที่ดูในช่อง YouTube มาเที่ยวเพชรบุรีแก่งกระจานผ่านมาที่แวะพักที่คุ้มเพ็ชร์รีสอร์ทแอนด์ฟาร์มได้แล้วมาดูควายควายงามและมาดูกระทิงและกระจิบกาแฟครับ หน้าหนาวก็มีลานกางเต็นท์ให้ครับให้พ่อแม่พี่น้องได้พักพิง ครับผม ท้ายนี้ผมขอฝากไว้ด้วยนะครับ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เก้า แปด เก้า สี่ ห้า ขอฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ดีไหม
ทุกคนอันนี้ก็เป็นกากถั่วเหลืองเนาะจ้ะเนาะที่ให้ควายกินกินแล้วโตใหญ่แห้งโปรตีนโปรตีนหลายเนาะจ้ะเนาะผู้ใดอ่ากินได้ทั้งงัวทั้งควายเด้อจ้ะเบิ่งน้องปูเป้สิให้เบิ่งผู้ใดอยากให้ควายอ้วนควายงามแล้วก็โตใหญ่ก็ต้องกินกากถั่วเหลืองเนาะจ้ะเนาะเอาบักลากิน ทำนี่เขาบ่อิ่มเนาะพี่น้องก็ตักอีก นี่ค่ะ